สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ 1 คันนะครับ มาชมตัวนี้นะครับกับ Toyota Corolla Altis นะครับ รถบ้านแท้นะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ นี่เป็นเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ตัว E นะครับ รถบ้านแท้ปี 2012 ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ คันนี้ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาทนะครับ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับ รถสวยมากๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพงามๆนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ โดยรวมสวยนะครับแอร์ออโต้นะครับ นี่เลยครับ สวยๆเลยครับ เกียร์ออโต้เครื่อง 1,800 นะครับ น้ำมันล้วนยังไม่เคยติดแก๊สเบาะหนังสภาพภายในงามๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังหารถใช้งานนะครับ กว้างนั่งสบายที่สำคัญที่สุดของอัลติสก็คือดูแลง่ายมากๆนะครับ อะไหล่มีทั้งแท้เทียบเทียมดูแลเกรดไหนก็ได้นะครับ หาอู่เก่งๆ อู่เฉพาะ หรือ ตามอู่แท็กซี่ก็ได้นะครับ รับรองว่า ซ่อมกันดูแลสบายใช้กันได้ยาวแน่นอนนะครับ 189,000 บาทนะครับ รถปี 2012 นะครับ ไมล์โดยประมาณ 103,000ขออภัยครับ 230,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับไมล์คันนี้นะครับ ใช้ดูแลศูนย์ ใช้มาสภาพดีมากๆนะครับ ดูแลมาดีนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ถ้าเน้นเอาไปใช้งานนะครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ 1.8 นะครับ เครื่อง 1,800 ตัว E นะครับ ภายในเบาะยังเนียนๆอยู่เลยนะครับ ไม่แตกไม่ขาดครับ เนียนๆมากครับแบบนี้หาไปใช้งานนะครับ สีสวยเสมอกันทั้งลำนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบนะครับ รับประกันการโอน รับประกันการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันการจัดส่งทั่วไทย และก็รับประกัน ว่าได้รถสภาพสวยๆไปใช้งานแน่นอนนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย ใครเครดิตดีนะครับ รอรับรถไปใช้งานนะครับ ออกรถ0 บาทก็ได้นะครับ นี่เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ หากท่านกำลังหารถมือสองใช้งานนะครับ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมเสียงของเครื่องยนต์นะครับ อยู่ด้านท้ายๆนะครับ สตาร์ทเครื่องติดเครื่องก็แทะเดียวติดนะครับ ไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถอยู่ในสภาพที่พบจบแน่นอนนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ใครกำลังหารถมือสองนะครับ เราคัดแล้วเช็คแล้วนะครับ ดูไม่เป็นคัดไม่ได้เช็คไม่เก่ง เราคัดและเช็คให้นะครับ นี้ก็พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้หรือไม่ลองพิจารณานะครับหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ใครชอบนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ ใครยังหารถมือสองก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับ ใครจะไปรถไฟฟ้าก็ได้ครับ รับรองว่า ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมของลูกค้านะครับ เพราะอนาคตผมก็ต้องขายรถไฟฟ้านะครับ เพราะผมเป็นเต็นท์รถมือสองนะครับ แต่รถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะ ผ่อนไม่ได้นะครับสำหรับมือ 2 ก็จะเป็นซื้อสดอย่างเดียวนะครับก็รอดูราคาดูสภาพกันแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขายรถมือ 2 อยู่นะครับ ขัดแล้วเช็คแล้วนะครับ เครื่อง1,800เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไปฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับ